สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาแขกรับเชิญมานะครับคุณนุชครับเราเราบอกว่าอย่าเพิ่งทํากินดีมถ้าเกิดว่ายัางไม่ได้ดูคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังก่อนครับว่าทําไมถึงอย่าเพิ่งทำนะครับเอาจุดเริ่มต้นของเราก่อนเราทามานานหรือยังคุณนุชงระห่างเตรียมตัวก็ประมาณหนึ่งเดือนเนาะมันก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นแหละกับพูดไปเลยไม่นนมีอะไรต้องอายไม่มีเงินเอออยากได้เงินเออค่าเทอมลูกเออค่าบ้านค่ารถคดีเช็คมันพลุงพลังอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะไปหาตรงไหนคือเราเป็นนักธุ ันมานานแล้วหลายหลายสิบปีแล้วใจ<ช>้างหนี้มาได้ระดับหนึ่งเออก็ต้อง <laughs> ลูกค้าสำเร็จบ้างไม่สําเร็จบ้างเหมือนเหมือนทุกทุกขั้นนั่นแหละค่ะออมันเป็นแรงกดดันที่เราเป็นวัยของเราว่าเฮ้ยแล้วจะทํางานอะไรที่จะใช้หนี้ได้<ช>จะไปทํางานประจําเกินกว่าที่งานประจําจะเคลียร์ได้อะใช่สคาคัญเลยคือมันจะต้องคันเวลาเราด้วยอ่ะเวลามันก็กระชันชิดเข้ามาเรื่อยเราไปขอผ่อนผ่านอะไรกับเจ้าหนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะคือบ้านเนี่ยก็ก็กำลังจะโดนยึดแล้วใช่รอบที่สองนะจ๊ะรอบที่สองไม่ใช่รอบแรกนะจ๊ะมันก็เลยกลายเป็นแรงกด ต้องทาอะไรสักอย่างแล้วพอโอกาสของอินดีมเข้ามาแคุณนุชได้ฟังโอกาสอินดีมแล้วคุณนุชรู้สึกยังไงผ้อยผ่านไม่ได้โอกาสนี้ต้องคว้าเอาไว้แล้วเราก็เริ่มต้นทำาัดเต็มที่ตอนแรกๆเราก็ใช้งานออนไลน์ก่อนทำไมถึงใช้ออนไลน์เพราะเราไม่มีตังค์เราไ,ไม่มีตงังค์ไม่มีตงังค์เตือนต้องหมัน่นใช้งานออนไลน์เป็นหลัก ไลฟ์เฟซบุ๊กบ้างล่ะโทรหาเพื่อนคุยคุมไลน์นอนน,นนี่นะครับวันนี้ผมอยากจะให้ทางคุณนุชเป็นกําลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเกิดได้ฟังคลิปนี้เรียบร้อยแล้วตัดสินใจด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วแหละเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าตังเขาเราไม่สามารถไปคว้าออกมาได้ดไม่มีทาง นะฮะ,ะ,ฮะเพราะฉะนั้นตัดสินใจเอาเองว่าฟังเสร็จแล้วเนี่ยจากวายแบบเนี้ยคุณมีภาวะแบบเดียวกันหรือเปล่าค,คุณมีหนี้สินที่ยังไงก็ใช้ไม่หมดหรือเปล่าคุณคุณมีหนี้สินที่ดอกเบี้ยม,มันเพิ่มตลอดหรือเปล่าคุณค้างค่าง,งวดรถลดมาสอง,งวงหรือยังค้างค่าบ้านมาสอง,งวงหรือยังถ้าเกิดชีวิตของเราเป็นไทป์เดียวกันเป็นประเภทเดียวกันยินดีด้วยครับคุณเป็นคนมีเครดิต แต่ชีวิตอาจจะพังได้พอฟังเสร็จผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้ครับว่ามันไม่ได้อยากจะมาโชว์อะไรเลยแค่อยากจะมาบอกให้ทุกคนเป็นกําลังใจว่า30วันของเราที่เราท,ทําธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมมาทําเต็มความสามารถออนไลน์เป็นหลักไม่ได้ขับรถไปหาใครเลยคุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟซบุ๊กอย่างเดียวไลน์เนี่ยสนุกมาก<ช>ไลน์ตลอดเลยเรามีรายได้เกิดขึ้นรวมแล้วเท่าไหร่6ิหกแสนสองหมื่นบาทหกแสนสองหมื่นบาทนะฮะตบมือให้ตัวผมเองครับ <laughs> นะฮะตบมือให้คุณน,นุชด้วยหกแสนสองหมื่นบาทเราตั้ โปรเจกต์กดน,ดนี้เอ้ยจากเนื้อหาทั้งหมดของอินดีนเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์กดนี้เราก็เลยเอามาเป็นพลังแล้วก็เอามาทําจริงๆไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่บอกว่ากูจะลดนี้ก็เลยทําไม่ใช่แต่เราลดนี้จริงๆจริงๆค่ะเราจ่ายค่าอะไรไปบ้างแล้ว,วเนี่ยกดนี้แรกเลยทดแทนบนปูนี่ที่2อนี่บ้านที่คดีความรอบที่สองมันจะมาละเึดทรัพย์ก็เขียนจบเรียบร้อยตอนนี้รอโฉนดอย่างเดียวแล้วใช่นี่ที่3อืเป็นนี่คดีเช็ค นุชจะเป็นไทยแล้วคุณนุชเคยจะต้องเกือบติดคุกนะครับเพราะว่าเขียนเช็คเอาไว้แล้วก็เด้งตอนนั้นลืมดูว่าเช็คมันติดสปริงอยู่โอ้มันจจ่ายได้หมดเลยพอมีตังปั๊บยังออนไลน์เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่มีตังเติมน้ำมันออฟไลน์มากขึ้นก็เลยขับรถไปเที่ยวหาพี่พีๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาเป็นกําลังใจให้ถ้าเกิดคุณกําลังตัดสินใจอยู่ว่า คุณจะทําอินดีมดีไหมคุณคิดว่าไงควรทำไหมเรื่จนี้รีบตัดสินใจเลยค่ะในฐานะแม่บ้านคนหนึ่งเลยล่ะแม่บ้านส่วนใหญ่แล้วจะต้องดูแลทุกอย่างค่าใช้จ่ายในครอบครัวส่วนใหญ่พ่อ้านของไมเข้ามารับรู้กับเราให้เรามองไปที่ร,บรอบๆตัวเราค่ะ ถ้ามีลูกน้อยอยู่มองหน้าครัแล้วตั้งเป้าเลยว่าเราจะอยู่ที่นี่ที่อินเดียมเนี่ยเพื่อทําให้ลูกของเราสบายที่สุดไม่ให้ตกอยู่ในภาวะเดียวกับเราคิดแค่นี้พอค่ะเพราะลูกเชื่อว่าพลังของผู้หญิงเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเลยละ่ะอย่าเก็บมันเอาไว้อย่าคิดว่าเราทําไม่ได้พวกคุณทําได้ทุกคนค่ะถ้าคุณตั้งใจสรุปแล้วคุณนุชบอกว่าไม่ต้องทำทำสิต้องทำต้องทำค่ะแต่ละคนที่เป็นแม่บ้านเขาก็จะมีแรงกดดันของเขาและมีความอึดอัดของเขาคุณนุชไม่ใช่ นักพูดครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนผมนะฮะผมเป็นนักพูดแต่ผมอยากให้ทุกคนที่ไม่ใช่นักพูดได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ต้องเป็นนักพูดหรอกแค่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอคุณก็ปลดหนี้ของคุณได้หนี้ที่คุณสร้างกันมาทั้งชีวิตนั่นแนหะบางครั้งเรื่องที่คุณอคติที่สุดในชีวิตอาจจะปลดหนี้ให้คุณได้ก็เป็นได้ ก้าวข้ามอคติของคุณงานเครือข่ายมันไม่ดี MLM มันโดนหลอกแม่ทีมันไม่ได้เรื่องบริษัทเปิดแล้วก็ปิดศึกษาเรื่องราวของอินดีมดีๆว่ามันจะยิ่งใหญ่ระดับมีมันธุรกิจระดับโลกนะฮะเราสองคนพร้อมจะเป็นเครื่องมือ <Okay. S 1> นะครับแล้วก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในความสําเร็จของพี่ๆทุกคนผมไม่ต้องเล่นหวยรวยหุ้นครับแต่พวกผมจะมีรายได้เข้ามาทุกวันศุกร์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วมันไม่ใช่เงินน,น้อยๆด้วยจะบอกให้อย่าเพิ่งทําอินดีมถ้ายังไม่ได้ฟังอย่าเพิ่งไปตัดสินอินด้้าัไ่ดลลกกแแววพพะเตบบร ในโลกออนไลน์แล้วก็พบกับพวกเราเวลาคุณอยากจะเลี้ยงข้าวเรา <c oughs> เราจะไปเจอคุณที่บ้านสำหรับวันนี้เราสองคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ